สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดนะฮะขนาด 12 ตันของยี่ห้อ KOBELCO นะครับลูกค้าครับแม้นะไม่ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK 135 SR-2 นั่นเองนะฮะเป็นรหัส YY06 นะลูกค้าครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะพวกนี้เนี่ยเขาใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านี่นะครับผมทำงานไวขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับและถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบกับศูนย์ระยะโกเบบ้านเราเนี่ยนะครับลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK 140 Mark 8หรือว่าขีด8รุ่น 8 บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวรหัสที่เป็น SK 140เนี่ยเขาจะเป็นรถที่ผลิตและก็ประกอบที่ชลบุรีนะครับแต่ว่าพวกตระกูล SK 135 ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นตัวที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแบบ original ทั้งคันเลยนั่นเองนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีแค่รหัส SK 135 เท่านั้นนะครับ SK 140เนี่ยจะไม่มีที่ญี่ปุ่นนะครับผม นี่นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูสเปครอบคันของเขากันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเริ่มจากตัวสเปคลายแยกของเขาก่อนเลยนี่นะฮะเอาใจลูกค้าสายก่อสร้างนะครับลายแยกลายหัวกระแทกมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะมีผานดันติดมาให้เรียบร้อยเลยบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเราไปติดหัวแยกเนี่ยเราใช้ผานดันค้ำทำงานไปด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะทำงานได้นิ่งมากๆเลยนะครับไอตัวผานดันของเราเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนขาช้างของรถเครนเลยนะฮะเวลาแยกแล้วกดตัวให้ลอยเพื่อค้ำแล้วเนี่ยและแยกเนี่ยโอ้โหจะทำงานได้นิ่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำตัวนี้เนี่ยแท็กของเขาเนี่ยจะมีเกียร์ยางหุ้มติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยนะถ้าเกิดเดินพื้นปูนพื้นถนนพวกนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะไม่สร้างความเสียหายให้กับหน้างานของลูกค้าแน่นอนนะครับนี่มีเกียร์ยางหุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นสายก่อสร้างโดยเฉพาะนะตัวนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรถสายก่อสร้างนะช่วงล่างเนี่ยจะค่อนข้างมาสดมากๆนะครับนี่กิ๊บๆสวยๆหล่อๆเลยนะครับ สายก่อสร้างนะครับไม่ค่อยโดนดินไม่ค่อยโดนเลนเละๆอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่บุ้งกีสวยเนื้อเต็มแบบนี้เลยแล้วก็ตะขอยอมหนักที่บุ้งกีก็แน่นอนนะครับมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่แจ่มมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของแพ control ของเขากันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะ SK 135นะครับโห งามจัดนะครับตัวนี้นะครับสายเสริงเนี่ยไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับรอย remark เดิมๆอยู่ครบนะครับ O-ring ข้อต่อต่างๆไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่าเขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเขาจะมีตัวสลับ control ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ตัวสลับ control พร้อมนะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับสามารถสลับ control ให้ถนัดตามแต่ละคนขับถนัดได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะเปิดดูในส่วนของปั๊มของเขากันบ้างนะครับชิปนี่นะฮะโอ้โหนะฮะปั๊มสวยจัดนะครับบอกเลยนะครับเนี่ยนะฮะ จุดรั่วซึมไม่มีเลยนะครับสภาพนี้เลี่ยมๆแห้งๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับโอ้สภาพดีจริงๆนะตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังตีตาKOBELCOแบบนี้เลยบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะครับโอ้สภาพดีมากคันนี้นะฮะอ่ะเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับปึ๊บ แผงหม้อน้ำนะครับหน้าตาก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตามสโกเบเขาจะมีตัวตะแกรงกันเศษวัสดุนะฮะเข้าไปอุดตันที่แผงหม้อน้ำติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับ โกเบเนี่ยจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่ SK135SR นะครับนี่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับปีนตรงนี้เลยนะครับ นี่นะฮะสภาพด้านบนนะครับโหเนียนนะครับบอกเลยนะฮะหลังคาฝาเครื่องไม่มีผุนะครับตัวนี้นะฮะ เปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของรถขุด 12 ตันนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิรหัส D04FR นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีทุกจุดนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องของเขาเองเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพด้านบนแล้วก็สภาพเครื่องยนต์ของเขานะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของสภาพหัวเก๋งของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะครับนี่เปิดมาปั๊บนะฮะสภาพภายในของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ สวยๆหล่อๆนะครับอ่ะลองนั่งดูนะครับชึบนี่ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองกดตัวนะฮะ test พวกแรงปรุงแรงปั๊มกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากผานดันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะลอยได้นิ่มๆนะฮะอันนี้รอบต่ำสุดนะครับลูกค้าครับนี่ลอยได้นิ่มๆแบบนี้เลยนะฮะนี่นุ่มนะครับเดี๋ยวกดตัวด้วยบุ้งกี่กันบ้างนะครับ นี่ไวนะลูกค้าครับเชฟนี่ โหเรียกได้ว่าแรงปั๊มเนี่ยแรงดีมากๆนะฮะแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างไวตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ control ด้านขวาใช้งานได้ปกตินะ control ฝั่งซ้ายนะครับ สวิงซ้ายขวาได้ปกตินะครับกวักเข้ากวักออกได้ปกติเลยเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะ นิ่มๆนะครับถอยหลัง นิ่มๆนะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับนี่ซ้ายนะครับ ขวานะครับนี่สู้แรงได้ดีมากๆเลยเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยสำหรับเจ้าตัว SK135 คันนี้นะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องนะครับสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว KOBELCO SK135SR-2 YY06 คันนี้นะครับก็ได้เกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันตามซันรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะและก็สเปคของเขาเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มนะก็ดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นลายแยกนะฮะผานดันเกียร์ยางเนี่ยก็มีมาให้ครบเลยเอาใจใส่ใช้งานก่อสร้างเลยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOBELCO SK135SR-2 คันนี้นะครับและก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยไม่แพงด้วยอยู่แค่ล้านนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ